สวัสดีครับแฟนๆautolifethailand.tv ทุกท่านครับผมนิธิทุปดมครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับในการเล่าข่าวครับเพราะวันนี้ครับเรามีข่าวคราวความคืบหน้าของแวดวงยานยนต์มาให้แฟนๆได้รับทราบนั่นก็คือการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่อีกหนึ่งรุ่นนะครับในบ้านเรานั่นก็คือเจ้าฉางอัน S05 นะครับคือรถในกลุ่ม SUV รุ่นเล็กที่สุดของฉางอันในวันนี้เป็นรุ่นน้องของเจ้า S07 นั่นเองนะครับในวันนี้เนี่ยฉางอันแน่นอนครับต้องบุกตลาดในบ้านเราเยอะมากขึ้น S07 L07 คือรถที่บอกว่าเป็นรถธงเรือธงของฉางอันในวันนี้เขามีลูมินอีกหนึ่งตัวนะครับที่ขายเป็นรถไฟฟ้าขนาดเล็กแต่ในปีนี้ครับท่านผู้ชมครับฉางอันตั้งใจมาบุกตลาดบ้านเราอย่างหนักหน่วงแน่ๆโดยใช้ฉางอัน S05 เป็นตัวบุกตลาดทำไมเราบอกว่า S05 จะมาเป็นตัวบุกตลาดจะมาเป็นพระเอกของฉางอันในปีนี้เพราะว่าไซส์ของเจ้าฉางอัน S05 เนี่ยอยู่ในกลุ่มของ BSUV ซึ่งเป็นรถยนต์ที่มีการเติบโตมากที่สุดในตลาดรถยนต์บ้านเราเป็นรถในกลุ่มที่ได้รับความนิยมในตลาดรถยนต์บ้านเราคู่แข่งเพียบไปหมดครับท่านผู้ชมครับรถในกลุ่ม BSUV ทั้งญี่ปุ่นทั้งจีนเองก็เป็นคู่แข่งของเขาญี่ปุ่นเนี่ยไล่ไปตั้งแต่ Toyota Yaris Cross ซึ่งเป็นรถพระเอกที่สุดของ Toyota ก็เป็นคู่แข่งของเขา Mitsubishi xForce ที่จะเปิดตัวในบ้านเราในวันที่ 20 มีนาคมนี้ก็เป็นคู่แข่งของเขา Nissan Kicks ที่ใช้เทคโนโลยี e-Power ก็เป็นคู่แข่งของเขา และก้าวเข้าไปเจอกับชาติเดียวกันเพื่อนร่วมชาติเดียวกันของเขานะครับเพียบไปหมดครับท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็น NetaX MG S5 EV ที่จะเปิดตัวในวันที่ 18 มีนาคมนี้ก็เป็นคู่แข่งเขาเหมือนกัน BYD Atto 3 OMODA C5 Geely ex5 ที่เปิดตัวไปเมื่องานมหกรรมยานยนต์หมาดๆที่ผ่านมาก็เป็นคู่แข่งโดยตรงของเขา Aion Y Plus ก็เป็นถึงบอกครับว่ารถคันนี้ฉางอันต้องมั่นใจมากๆถึงกระโดดเข้ามาในตลาดรถยนต์ที่ดุเดือดที่สุดของเขาทำไมเขาถึงกล้าเข้ามาครับท่านผู้ชมครับเพราะวันนี้เราทราบมาแล้วว่าทางฉางอันเองนะครับจะเปิดตัวเจ้า S05 เนี่ยใน 2 เทคโนโลยีด้วยกันก็คือเทคโนโลยี EV เรารู้อยู่แล้วนะครับและอีกหนึ่งเทคโนโลยีคือเทคโนโลยี REEV นั่นคืออีกหนึ่งเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของฉางอันที่จะเปิดตัวในบ้านเราเทคโนโลยี REEV นั่นก็คือเทคโนโลยีที่ต้องบอกว่าเป็นเทคโนโลยีเครื่องยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์ในการปั่นไฟและในรถคันนั้นมีแบตเตอรี่ที่สามารถชาร์จไฟได้ด้วยนั่นก็คือเทคโนโลยี PHEV นั่นเองคล้ายๆกับเทคโนโลยี PHEV น่าสนใจนะเทคโนโลยีนี้ใช้เครื่องยนต์ในการปั่นไฟ รถยนต์วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆด้วย เดี๋ยวเราจะมาบอกในสเปค เพราะวันนี้เราทราบสเปคของเจ้า S05 ทั้ง EV และ REEV แล้วว่าเป็นอย่างไร เขาจะเปิดตัวทั้งหมด 4 รุ่นด้วยกัน เป็น EV 2 รุ่น และ REEV 2 รุ่น REEV ที่บอกว่าเป็นเทคโนโลยี Range Extended เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ จะเป็นตัวท็อปที่สุดของเขา Range ราคานะ คาดว่าในตอนนี้เนี่ยอาจจะเริ่มต้นตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเนี่ยเป็น EV เป็นไฟฟ้า ราคาเริ่มต้นน่าอยู่ที่ประมาณ 7.59 แสนบาทในตัวเริ่มต้น และตัวจบที่เป็นเทคโนโลยี REEV เนี่ยน่าจะจบที่ประมาณ 1 ล้านกว่าบาท หรือต่ำกว่า 1 ล้านบาท ตรงจุดนี้ต้องมารอลุ้นกันว่าทางฉางอันจะตัดสินใจในเรื่องของราคาอย่างไรนะครับ แต่วันนี้เรามาดูกันในรายละเอียดมาดูในเรื่องของการแข่งขันดีกว่าว่าเทียบในเรื่องของไซส์เรื่องของขนาดของเจ้า S05 ครับท่านผู้ชมครับ เจอกันตรงๆนะครับ NetaX แน่นอนแต่ ถ้าเทียบสัดส่วนเทียบขนาดของเจ้า S05 นะครับท่านผู้ชมครับ ต้องบอกว่าเขาเป็นรถ SUV ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเลยนะ ฐานล้อเขา 2,880 มิลลิเมตรนี่ใหญ่ที่สุดแล้วนะ เราว่า NetaX ใหญ่แล้ว ฐานล้อยังสู้ไม่ได้ ฐานล้อยังอยู่ที่ 2,770 มิลลิเมตรเท่านั้น ราคาของ NetaX 739,000 เนาะจนไปถึง 7.99 แสน ดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าในตัวของ S05 ในตัวเริ่มต้นต่ำกว่า 790,000 ไปเจอกับเจ้าตัว MG S5 EV ที่จะเปิดราคาในวันที่ 18 มีนาคมนี้ ตัวนี้ก็น่าสนใจ MG S5 EV เนี่ย MG เขาก็มุ่งมั่นมาก ๆ เดี๋ยวเราจะเอารายละเอียดมาเล่าให้ฟังเหมือนกันว่าเจ้าตัว MG S5 EV เนี่ยมีจุดเด่นอะไร แต่วันนี้เน้นในเรื่องของเจ้าตัว S05 ของฉางอันก่อนดีกว่า MG S5 EV ที่จะเปิดตัวเนี่ยฐานล้อก็เล็กกว่า ฐานล้ออยู่ที่ 2,730 มิลลิเมตร ต่างกัน 100 มิลลิเมตรเยอะนะ แปลว่าห้องโดยสารเล็กกว่า ตอนนี้เรายังไม่ทราบราคา แต่ราคาก็อยู่ที่ 800,000 แหละนะครับในตัวของ MG S5 นะครับ คู่แข่งเขาอีกหนึ่งเจ้าหลักๆ แข็งแข็งตังๆ คือ BYD Atto 3 BYD Atto 3 เนี่ยคือเป้าหมายหลักที่ทาง S05 จะเข้ามาล้มเลย จะเข้ามาชนเต็มๆเลยในความเป็นตลาด EV นะ ตัวนี้ราคาค่าตัวโอ้โหลดแล้วลดอีกนะ BYD Atto 3 เนี่ยลูกค้าเนี่ยติดดอยกันเป็นแถว ส่วนลดเข้าไป 3.4 แสนบาท โอ้โห ทำให้ตอนนี้เนี่ยราคาเขาอยู่ที่ 8.59 แสนบาทนะในตัว Extended Range ของ Atto 3 859 นะ 859 ในตัว EV ดังนั้นเนี่ยตัว EV ของ S05 เนี่ยก็ต้อง range ต้องอยู่นี่นะ 750,000 780,000 ไปจนถึง 890,000 หรือเปล่า 859 หรือเปล่า มันก็ต้องอยู่แถวๆนี้นะครับ BYD Atto 3 ฐานล้อก็เล็กกว่า 2,720 มิลลิเมตรเท่านั้น เจอกับใครอีกอะเจอกับ OMODA C5 นะครับที่ตอนนี้ลดราคาลงมาอีก 200,000 บาท เหลือ 6.99 แสนบาท และ 7.49 แสนบาท เห็นไหม range ราคามันจะอยู่แถวนี้ไปเจอกับ Geely ex5 ตอนนี้ Geely อยู่ที่ 8.99 แสนกับ 9.89 แสนบาทในตัว Max นะ ดังนั้นเนี่ยเขายังคิดว่าในกลุ่มที่เป็นแบบพรีเมียมหน่อย เฮ้ย 9 แสนก็ยังขายได้ แต่ ส่วนตัวนะ เราเชื่อว่า S05 ของฉางอันเนี่ยวางตัวเองแข่งกับ ex5 ของ Geely นี่น่าสนใจน่าสนใจ ถ้าเขาวางไว้ 890,000 นี่เหนื่อยนะ ยอดของ Geely ก็ไม่ค่อยเดินเท่าไหร่นะ ขายกันอยู่ที่ประมาณไปแล้วประมาณพันกว่าคันเท่านั้นนะครับ ก็น้อยกว่าที่กำหนดไว้นะ Aion Y Plus รถที่เราชอบช่วงล่างดีภายในกว้าง เปิดตัวราคาแรงๆ 8 ล้านเปิดตัวไปที่ราคาแรงๆนะ 8.59 แสนบาทกับ 1.099 ล้านบาทนะ ล่าสุดประกาศลดราคาลงไป 2.7 แสนบาททำให้ราคา Aion Y Plus เนี่ยอยู่ที่ 8.29 แสนบาทกับ 7.69 แสนบาท เพราะว่าเขามี Aion V เข้ามาขายในราคาล้านหนึ่งเขาก็กด Aion Y ลงไป เนี่ยเห็นนะท่านผู้ชมจะเห็นว่าในตัวความเป็น EV ตลาดอยู่ที่ 700,000 ถึง 900,000 วิ่งไม่เกินนี้ แต่ S05 เขามี REEV ด้วย REEV เนี่ยเขาจะวางไว้ที่ 900,000 ถึง 1 ล้านแหละ range ราคาอยู่นั้นเพราะเขาต้องไปเจอกับรถญี่ปุ่นที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดอย่างเช่น Toyota Yaris Cross ที่วางไว้ที่ 780,000 ถึง 890,000 นะครับเขาไปเจอกับ xForce ก็วางไว้ที่ 800,000 อยู่เหมือนกัน เขาต้องไปชนกับ HRV Honda HRV ที่ราคาก็ 900,000 ถึงล้านเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยการตั้งราคานี้น่าสนใจมากๆ ในการยอมรับของลูกค้าชาวไทยเนี่ยผมเชื่อว่า EV จะวางตัวเองไว้เหนือกว่า REEV แต่ด้วยต้นทุนของเทคโนโลยีแล้วเนี่ย REEV จะมีต้นทุนที่แพงกว่า EV ดังนั้นเนี่ยทาง S05 นะครับของฉางอันจึงวางตัวเองวาง REEV ไว้เหนือกว่าเจ้าตัว EV และออปชันต่างๆที่ใส่ไว้ใน S05 ที่เป็น REEV เนี่ยจะใส่ออปชันที่เยอะกว่าเต็มมากกว่าท็อปมากกว่ารุ่น EV เรามาดูกันในความเป็นสเปคเลยดีกว่า วันนี้เราทราบมาสเปคของ S05 มีอะไรบ้าง ถ้าเป็นตัว BEV หรือ EV นะครับท่านผู้ชมครับ ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า อันนี้ขับเคลื่อนล้อหลังนะ 235 แรงม้า 320 นิวตันเมตร โห แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 56.12 กิโลวัตต์อาว วิ่งด้วยระยะทางสูงสุด CLTC นะ 510 กิโลเมตร โห วิ่งโคตรไกล ใช้ได้นะ วิ่ง 500 เนี่ย ใช้ได้เลย ถ้าวางราคาไว้อย่างที่เราคาดกันไว้ว่า 700,000 กลางไปถึง 800,000 กลาง น่าสนใจ น่าสนใจมากๆกับราคานี้ แต่กลัวว่าเขาจะไหลไป 900,000 เนี่ย ถ้าไหลไป 900,000 ก็เจอกับ Geely ซึ่งราคามันไม่เร้าใจเท่าไหร่ แต่ไซส์แต่ดีไซน์ท่านผู้ชมเห็นจากภาพประกอบอยู่แล้วว่าดีไซน์เขาสวยแค่ไหน ดีไซน์สวย ภายในก็โฉบเฉี่ยวใช้ได้ เดี๋ยวจะมาบอกในรายละเอียดของภายในด้วย แต่นี่คือสเปคของ EV 235 แรงม้า 320 นิวตันเมตร 56.12 กิโลวัตต์อาวระยะทางไกล 510 กิโลเมตร ในการวิ่งต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ความเร็วสูงสุด 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โคตรเร็ว 0 ถึง 107.3 วินาที Fast Charge นะครับท่านผู้ชมครับ 30 ถึง 80% ใช้เวลา 15 นาที ถ้า 15 นาทีในแบตขนาด 56 กิโลวัตต์อาวโอ้ ก็ต้องมีชาร์จได้ระดับ 100 กิโลวัตต์อาวเหมือนกัน DC นะครับ นั่นคือ EV นั่นคือเจ้า S05 EV และ S05 REEV ล่ะ เทคโนโลยีใหม่ที่บ้านเรายังไม่เคยมา ยังไม่เคยมี นี่เป็นรถยนต์คันแรก แบรนด์แรก รุ่นแรกที่นำเทคโนโลยี REEV เข้ามาขายในบ้านเรา เทคโนโลยี REEV คืออะไร มันก็คือเทคโนโลยี PHEV บวกกับ e-power นั่นเอง มีแบตเตอรี่ที่ทำให้รถยนต์คันนี้สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆได้ และเมื่อไฟฟ้าหมด เครื่องยนต์จะทำหน้าที่ปั่นไฟป้อนให้กับมอเตอร์ เพื่อให้มอเตอร์เนี่ยขับเคลื่อนรถคันนี้ เป็นไฟฟ้า เครื่องยนต์ไม่ได้ทำหน้าที่ขับเคลื่อนลงล้อนะ จะไม่เหมือนกับ PHEV PHEV เนี่ยเครื่องยนต์จะทำหน้าที่ทั้งปั่นไฟและลงล้อ ขับเคลื่อนรถด้วย แล้วก็ปั่นไฟด้วยทำหน้าที่เป็นเครื่องปั่นไฟและทำหน้าที่เป็นเครื่องยนต์ลงล้อด้วย แต่ถ้าเป็น REEV เครื่องยนต์จะทำหน้าที่ผลิตไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว และมอเตอร์จะทำหน้าที่ขับเคลื่อนลงล้อ น่าสนใจมันก็คือ e-power บวก plug-in hybrid นั่นเอง รถคันนี้นะครับเจ้า S05 REEV เนี่ยใช้เครื่องยนต์อะไรครับท่านผู้ชมครับ เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร เฉพาะเครื่องยนต์เนี่ยมีพละกำลัง 97 แรงม้า และมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยเป็นมอเตอร์ขับหลังนะ พละกำลังของมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย 215 แรงม้า แรงบิดที่ 320 นิวตันเมตร นั่นหมายความว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีพละกำลังแรงม้า REEV เนี่ยมีพละกำลังแรงม้าน้อยกว่า EV ถ้ารุ่น EV เนี่ยเขา 235 แรงม้า แต่แรงบิดเดียวกัน แรงบิดอยู่ที่ 320 นิวตันเมตรเหมือนกัน เขามีแบตเตอรี่ขนาดอะไรครับท่านผู้ชมครับ มีแบตเตอรี่ที่เป็นลิเธียมไอออนฟอสเฟตขนาด 27.28 กิโลวัตต์อาวทำให้เจ้า S05 REEV เนี่ยวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆได้ 200 กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้ง โอ้โห โคตรเยอะนะ 200 กิโลเมตร ในการวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆ ตามมาตรฐาน CLTC โอ้โห นี่เป็นรถ EV คันเล็กๆ คันหนึ่งเลย ระยะทางในการวิ่งทั้งหมดนะ เมื่อรวมน้ำมัน 1 ถัง ตอนนี้เนี่ยถังนะครับของเจ้าตัว REV ของ S05 เนี่ยน่าจะเป็นถัง 65 ลิตร ถังน้ำมันนะ 65 ลิตร บวกแบตเตอรี่ ระยะทางที่เขาเคลมกันที่จีนเนี่ย 1,234 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้งและน้ำมัน 1 ถัง อันเนี้ยเท่าที่ผมทราบความเร็วในการวิ่งใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นที่วิ่งได้ระยะทาง 1,234 กิโลเมตรต่อน้ำมัน 1 ถังไฟ 1 ชาร์จเนี่ยวิ่งความเร็ว 80 ถ้าวิ่งที่ความเร็ว 100 นะครับ 100 ถึง 110 เนี่ยจะวิ่งได้ระยะทางประมาณ 1,100 กิโลเมตร แต่ถ้าวิ่งในความเร็ว 110วิ่งในความเร็ว 110 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางที่จะทำได้อยู่ที่ประมาณ 1,000 กิโลเมตร ต่อน้ำมัน 1 ถังไฟ 1 ชาร์จ นั่นก็คือการใช้งานจริงๆ ก็คือ 1,000 กิโล พอไหม ประหยัดไหมโห ผมว่าประหยัดใช้ได้เลยนะ ระยะทางในการวิ่งตัวนี้เนี่ยใกล้เคียงกับเจ้าตัว Jaecoo 7 SHS ที่เราเพิ่งไปขับกันมานะครับ ตัวนั้นเนี่ยก็ยิ่งวิ่งอยู่ได้ประมาณ 1,000 กิโลเหมือนกัน แต่ไซส์ก็ใกล้เคียงกันด้วยนะ ตัวนั้นเนี่ยเทคโนโลยีเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid เนาะ เครื่องยนต์ทำหน้าที่ปั่นไฟ และทำหน้าที่วิ่งคู่ขนานเป็นแบบ Hybrid แบบ Parallel และ Series ในขณะที่ S05 REEV เนี่ยเครื่องยนต์จะทำหน้าที่ในลักษณะ Hybrid แบบ Series อย่างเดียวเท่านั้น น่าสนใจเว้ย น่าสนใจเว้ย ความเร็วสูงสุดของ S05 REEV 175 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราเร่ง0ถึง100 7.9 วินาที แล้วก็ชาร์จเร็วนะครับ รองรับการชาร์จเร็ว 3-80%ในเวลา 20 นาที 20 นาที อันนี้ก็น่าจะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าชาร์จ AC DC ได้แค่ไหน ก็ถือว่าโอเค อันนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีแรกที่ บ้านเราจะเข้ามาเปิดตัวและบ้านเรากำลังจะขายในเทคโนโลยีนี้ ผมสนใจมากตัวนี้ ใช้งานในเมืองเราใช้ EV ล้วนๆเลย วิ่งด้วยไฟฟ้าอย่างเดียว วิ่งได้ 200 กิโลใช้งานจริง ผมคาดว่าน่าอยู่ที่ประมาณ 170 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้งก็วิ่งแต่ในเมือง ถ้าวิ่งออกต่างจังหวัดทลายกำแพงของ EV โดยชัดเจน วิ่งด้วย e-power นะครับ 1,000 กิโลมีให้คุณเห็นแน่นอน โอ้โห น่าสนใจน่าสนใจเราอยากไปลองขับมากๆ ไม่นานเกินรอเราคงได้ขับกันแน่นอนนะครับในความเป็น REEV เราต้องพิสูจน์กันให้เห็นว่าเทคโนโลยีไหนคุ้มค่า เทคโนโลยีไหนเหมาะกับ การใช้งานในบ้านเรานะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการซ่อมบำรุงในครั้งต่อไปด้วยว่าเฮ้ยพอมันเป็น 2 เทคโนโลยีอ่ะมีเทคโนโลยีไฮบริดด้วยมีเทคโนโลยี plug-in hybrid ด้วยคือมีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาด้วยเนี่ยการซ่อมแซมการซ่อมบำรุงมันจะเยอะกว่าไฮบริดหรือเปล่า เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาคุยกันเดี๋ยวต้องมาเคลียร์กันให้ชัด แต่วันนี้เรามาคุยในรายละเอียดต่อไปของเจ้า Deepal S05 กันสักหน่อยดีกว่านะครับเจ้า Deepal S05 นะครับท่านผู้ชมครับแหมผมก็พูดกับว่า S05 S05 เขาต้องบอกว่า Deepal S05 นะครับ Deepal S05 เนี่ยภายในเนี่ยเท่าที่ผมทราบก็จะมีให้เลือก 2 สีนะครับคือสีส้มกับสีเทา หน้าจอกลางเนี่ย 15.4 นิ้วนะ โอ้โห หลังคา Panoramic Sunroof เต็มรูปแบบ พื้นที่หลังคา Panoramic Sunroof เนี่ย 1.9 ตารางเมตรนี่โคตรใหญ่เลยนะ แต่ที่สำคัญมีม่านไฟฟ้ามา เฮ้ย อย่างนี้ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็โซนผู้โดยสารด้านหลังมีระบบปรับอากาศแยกด้วยถ้าเป็นตัวท็อปของเขานะครับ Ambient Light 64 เฉดสีลำโพง 14 จุดรอบคัน ใช้ได้ใช้ได้เบาะนั่งไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เบาะคู่หน้าเนี่ยเป็นแบบ gravity seat ก็คือนอนพักผ่อนได้เลยนะก็คือเอนนอนเต็มรูปแบบ พื้นที่วางขานะพื้นที่วางขา legroom ในตำแหน่งผู้โดยสารตอนหลัง 964มิลลิเมตรใหญ่ที่สุดในคลาสใกล้ๆกับ Jaecoo 7 เหมือนกันอันนี้ถือว่าพอได้อยู่ เบาะหลังเนี่ยสามารถที่จะพับเบาะราบลงไปได้เลยนะ แล้วก็ถ้ามีตัวเบาะรองนอนเนี่ยเขาบอกว่าไซส์ตัวนี้เนี่ยเป็นขนาดเตียง king size เลย เดี๋ยวเปิดตัวมาเราต้องพาท่านผู้ชมไปชมว่าจริงหรือไม่จริง พื้นที่เก็บสัมภาระ นะครับด้านหน้าเนี่ยสามารถที่จะเก็บสัมภาระได้นะ ในด้านหน้าที่เป็น EV นะ ถ้าเป็นรุ่น EV เนี่ยพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหน้าเนี่ย trunk ยังมีความจุเยอะถึง 159 ลิตร แต่ถ้าเป็น REEV ไม่ได้เพราะเขาบรรจุเครื่องยนต์ไปแล้ว แต่ถ้าเป็นด้านหลังเนี่ยพื้นที่เก็บสัมภาระ 492 ลิตร ก็พอได้นะครับ แต่ระบบช่วยขับ Adaptive Cruise Control ตัวเต็มมาครบนะครับ เตือนออกนอกเลน ดึงพวงมาลัยกลับรถอยู่เลนและรักษารถอยู่กลางเลน เป็น ADAS Level 2 ที่ใส่เข้ามา มาเพียบ โอ้มี HUD นะครับ หรือว่า Head Up Display ด้วยในรุ่นท็อปนะครับ ในรุ่นท็อปของทั้ง 2 รุ่นมี Head Up Display ด้วย เฮ้ย อันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมาก น่าสนใจในเทคโนโลยีในออปชันที่ Deepal S05 เขาเตรียมที่จะเปิดตัวมาในบ้านเรานะครับ ราคานะเป็นเรื่องที่เราต้องรอนะครับ เทคโนโลยี REEV เป็นเรื่องที่เราต้องพิสูจน์ว่าโดดเด่นมากน้อยแค่ไหนในวันนี้ แต่ผมเชื่อว่าเทคโนโลยี REEV เทคโนโลยี Plug-in Hybrid ของจีนในวันนี้เขาเข้ามาเพื่อที่จะมาแข่งขันกับเทคโนโลยี Hybrid ของค่ายญี่ปุ่น Hybrid ค่ายญี่ปุ่นแข็งแรงมาก ๆ เราทราบดีอยู่แล้ว Honda โห Hybrid ของ Honda โคตรประหยัด โคตรเทพ โคตรทน Hybrid ของ Toyota ทนสุด ๆ อึดสุด ๆ ประหยัดระดับหนึ่ง และเทคโนโลยี REEV ล่ะ เทคโนโลยี Plug-in Hybrid PHEV ของค่ายรถยนต์จีนจะเข้ามาแข่งขันได้หรือเปล่า จะเข้ามาแทรกเทคโนโลยีไฮบริดของญี่ปุ่นได้หรือเปล่า เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆ ผมมีหน้าที่ในการรายงาน ผมมีหน้าที่ในการพิสูจน์ ผมมีหน้าที่ในการบอกกล่าวเทคโนโลยีใหม่ๆเหล่านี้ และทำหน้าที่ในการเข้าไปลองในการเข้าไปพิสูจน์ว่าเทคโนโลยีเหล่านี้ทำได้จริงหรือไม่จริง คุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ อนาคตเทคโนโลยีเหล่านี้ไหลหลากเข้ามาในบ้านเรา ฉางอันไม่ได้เป็นแบรนด์แรกที่จะทำเทคโนโลยีนี้แน่นอน เดี๋ยวเราจะเห็นเทคโนโลยีเหล่านี้มาจากหลาย ๆ แบรนด์ Zeekr มีแน่ๆ AION มาแน่ๆ Lynk & Co เข้ามาแน่นอน Jaecoo มีให้เห็นแล้วเห็นไหมมีเทคโนโลยีเหล่านี้เข้ามาในบ้านเรา ทางเลือกเรามีหลากหลายมากขึ้น ทางเลือกของลูกค้ามีมากขึ้น นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด และระดับราคาที่แข่งขันได้หรือเปล่าเป็นเรื่องที่เราต้องลุ้นกันแต่ 700,000 ปลายๆจนถึง 1 ล้านบาทกับ 4 รุ่นย่อยของ Deepal S05 มีให้เราเห็นแน่นอน นี่คือ autolifethailand.tv และรายละเอียดของเจ้าฉางอัน Deepal S05 ครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรครับ ใช่หรือไม่ใช่ชอบหรือไม่ชอบแสดงความคิดเห็นมาได้นะครับ แล้วเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันครับ และถ้า autolifethailand.tv มีข่าวคราวเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆ เราจะนำมารายงานให้แฟนๆ ได้รับทราบก่อนแน่นอนครับ และข่าวเรา confirm ด้วยครับผมและวันนี้ขอตัวไป แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ วันนี้ขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ